สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีหนึ่งชิ้นค่ะ ซึ่งเป็นของฟรีสุดพิเศษนะคะทุกคนน้อยคนค่ะที่จะรู้ว่ามีของฟรีชิ้นนี้อยู่นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่มีใครรู้ค่ะว่าไอเทมที่เขาจะนำมาแจกฟรีนะคะมันคืออะไรค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันเลยค่ะแล้วก็มาดู map นะคะที่เราจะต้องเข้ามาทำกิจกรรมด้วยค่ะ สำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะเขามีชื่อว่า Solarpunk Simulator ค่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะทุกคนเราจะต้องเก็บสะสมเม็ดถั่วสีทองนะคะทางด้านขวามือค่ะ ให้ครบจำนวน ห้าพัน นะคะ โดยวิธีการเก็บค่ะทุกคนมันจะมี สอง วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะยืนรอเฉยๆค่ะ แล้วก็กดกล่องของขวัญค่ะทางด้านบนค่ะ ซึ่งกล่องของขวัญนะคะมันจะมีเวลานับถอยหลังในการเก็บค่ะ เราสามารถกดคำว่า redeem นะคะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็จะได้เม็ดถั่วมาค่ะ หากว่าเราเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเราจะได้เม็ดถั่วสีทองเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ เมื่อเก็บสะสมเม็ดถั่วครบ ห้าพัน นะคะ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราต้องเดินมาตรงนี้นะคะ เราต้องมาเลือกทีมหนึ่งทีมค่ะทุกคนแล้วก็โหวตค่ะ อย่างของเรานะคะจะเลือกเป็นคนตรงกลางค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกคนไหนนะคะ ให้กดปุ่มสีเขียวค่ะคำว่า select นะคะ ที่ด้านล่างนะคะเขามีประโยคเขียนอยู่ค่ะ เขาบอกว่ารับ ยู จี ซี สุดพิเศษนะคะ หากว่าทีมของคุณเนี่ยเป็นฝ่ายชนะค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกคนตรงกลางค่ะทุกคน เนื่องจากว่าเรานะคะ เห็นว่าเขาอยู่ลำดับที่หนึ่งอยู่ค่ะ และเมื่อเรากดปุ่ม select นะคะทุกคนมันจะมีหน้าต่างถามเราอีกรอบค่ะ ว่าเราจะเข้าทีมนี้หรือเปล่านะคะ หากว่าเราเข้าเนี่ยกดปุ่มสีฟ้าได้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะถูกหักถั่วออกไป ห้าพัน ค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนทางด้านขวาเนี่ยมันจะมีแบชขึ้นมาแบบนี้นะคะทุกคนเป็นการยืนยันนะคะในการเลือกทีมค่ะ จะเห็นได้ว่าในหน้านี้นะคะทุกคนมันจะมีจำนวนต่างๆนะคะของถั่วเนี่ยให้เราเลือกนะคะ หากว่าเราอยากโหวตคนไหนนะคะให้ได้มากๆเนี่ยเราเป็นฝ่ายชนะนะคะ เราก็ต้องเก็บสะสมนะคะไปฟาร์มค่ะ เราก็นำมาโหวตนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นเวลานับถอยหลังในการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ เราจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ภายในเวลานี้เท่านั้นค่ะ ถ้าเราอยากให้คนไหนชนะนะคะ ทุกคนเราก็รีบไปฟาร์มถั่วค่ะ แล้วนำมาโหวตให้ได้เยอะๆนะคะ และหากว่าเวลานับถอยหลังหมดลงนะคะ ทุกคนเราจะต้องเข้ามาในแมปนี้อีกครั้งนะคะ ทุกคนเพื่อมารับของฟรีนะคะ หากว่าเวลานับถอยหลังหมดลงแล้วเนี่ยแล้วทีมที่เราเลือกนะคะทุกคนเป็นฝ่ายชนะเนี่ยเรานะคะจะได้รับของรางวัลไปค่ะ ซึ่งจะเป็น ยู จี ซี สุดพิเศษค่ะทุกคนที่คนอื่นเขาไม่ได้ค่ะสำหรับการฟาร์มอีกแบบค่ะทุกคนเราก็เดินมาที่ตรงนี้เลยค่ะ เราจะต้องมากดเปิดสุ่มก่อนนะคะ เป็นการสุ่มเปิดสัตว์เลี้ยงค่ะ เมื่อเราได้สัตว์เลี้ยงมานะคะ มันจะอยู่ในกระเป๋าของเราค่ะ ซึ่งสามารถกดได้จากปุ่มด้านล่างนี้นะคะ อย่างของเรานะคะจะมีหลายตัวค่ะ เนื่องจากว่าเรากดสุ่มมาหลายรอบแล้วค่ะ ทุกคนนะคะสามารถนำสัตว์เลี้ยงมากดที่หีบสมบัติตามพื้นค่ะ ก็จะเป็นการฟาร์มเม็ดถั่วนะคะ สำหรับเรื่องถัดมานะคะที่เราจะบอกเนี่ยจะเป็นของฟรีนะคะทุกคนที่เราเพิ่งสอนไปนะคะทุกคนในวันนี้ค่ะ ใครยังไม่ได้รับนะคะ สามารถเข้ามาดูคลิปในช่องเราได้นะคะ ของฟรีนะคะทุกคนก็จะเป็นเจ้ายานอวกาศยักษ์ตัวนี้เลยค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะ ทุกคนสามารถรับได้ในวันนี้เลยค่ะ ส่วนของฟรีที่ต้องโหวตนะคะทุกคนเราจะต้องรอเวลานับถอยหลังหมดลงก่อนนะคะ แล้วเราค่อยกลับเข้ามาในแมปนี้ค่ะ เพื่อรับของฟรีนะคะ ก็สำหรับวิธีการรับของฟรีสุดพิเศษนะคะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าน้อยคนเนี่ยจะรู้นะคะว่ามีของฟรีอยู่ค่ะ ยังไงเนี่ยเมื่อดูคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมรีบไปโหวตกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย